สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ กับหวยลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะคะลุ้นได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ ลาวสตาร์ปกติแล้วก็ VIP นะคะพี่ๆจ๋าก่อนไปรับชมของวันที่ 15 มกราคม 2565 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ 14 กันก่อนเนาะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ พี่ๆจะเข้ากลุ่มฟรีนะคะ สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยเนาะเห็นชัดไหมเนาะ ในกลุ่มแอดก็ลงแค่นอยไทยลาวนะคะ พี่ๆจ๋าแล้วก็ลาวสตาร์ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีนอยกาชาดเนาะ สนใจทักทายได้เลยนะคะ แบ่งปันกันนะคะ มาดูผลลาวสตาร์กันก่อนนะคะลาวสตาร์ผลที่ออกนะคะก็คือ934 ล่าง 71 นะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดมานะคะ วิ่งรูดที่ 4 มาวิ่งรูดที่ 7 มาเนาะพี่ๆจ๋า มาเด้งบนเด้งล่างเลยนะคะสำหรับตัวที่แอดเจาะนะคะ ตัวที่แอดเจาะ 34 แอดมี 43 มาในตัวกลับตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับล่าง 71 แอดหลุดไปเนาะทีนี้ตารางเรานะคะ 9 มา 3 มา 4 มานะคะพี่ๆจ๋าตารางแตก 3 ตัวนะคะ ล่างนะคะหลุดไปเนาะ มาเฉพาะวิ่งรูดนะคะล่างเด่นที่ 7 เนาะทีนี้มาดูผลลาวสตาร์ VIP กันบ้าง ออกเสร็จแอดก็ทำแนวทางต่อเลยนะคะพี่ๆจ๋าอันนี้ก็เพิ่งออกไปเนาะตอนนี้ก็ 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 16นะคะพี่ๆจ๋า แนวทางออกเสร็จแอดก็รีบทำให้เลยนะคะมาดูผลในลาวสตาร์ VIP 1 3 4 มาเด้งๆเลยนะคะพี่ๆจ๋ามาเด้งเลยนะคะ วิ่งรูดที่ 4 3 4 มาตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นแอดมาในตัวกลับเนาะแอดให้ 43 ตัวเน้นนะคะ มาทั้งลาวสตาร์ปกติแล้วก็ VIP นะคะ ส่วนล่าง 25 นี้ 25 นี้แอดหลุดไปนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตาม ลาวสตาร์ VIP แล้วก็ลาวสตาร์ด้วยนะคะ ยินดีด้วยเนาะมีใครโชคดีกันไหมเนาะคอมเมนต์พูดคุยกับบอกแอดได้นะคะพี่ๆจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครได้แนวทางแล้วนะคะ ได้แนวทางแล้วยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะ เดี๋ยวแอดจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์เนาะสำหรับบ้านซับร่ำรวยนะคะ สามารถทักหาน้องแอดมินได้เลยเนาะสำหรับสมาชิกนะคะที่ไปเสี่ยงโชคบ้านนี้ครั้งแรกนะคะ ซื้อ 100 บาทได้อีก 50 นะคะ พี่ๆจ๋าได้อีก 50 นะคะ แจ้งพี่แอดมินได้เลยนะคะ หรือว่าน้องแอดมินได้เลยว่ามาจากช่องพนิดาพารวยนะคะ ไปกันต่อนะคะ พี่ๆจ๋าไปกันต่อสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์นะคะ เอาแอดยังไม่ได้เขียนตารางเลยพี่น้องจ๋าแป๊บหนึ่งนะคะ แนวทางออกรีบเกินไปเนาะรีบทำแนวทางไว้ให้ต่อเลยนะคะเผื่อพรุ่งนี้แอดไปธุระหรือว่ายังไงแอดก็รีบทำไว้ให้ก่อนเนาะ เผื่ออยากนำไปเป็นแนวทางนะคะเดี๋ยวแอดทำตารางก่อนแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ มา ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยเนาะแอดก็ คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ สายวิ่งสายรูด วันนี้เดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันก่อนเนาะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับตารางตัวเด่นก็จะมี0นะคะ4 6 6หรือ9นะคะ7 3แล้วก็8นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สายวิ่งสายรูดมีตัวไหนกันบ้างนะคะสายวิ่งสายรูดในวันนี้นะคะแอดจะให้วิ่งรูดที่0วิ่งรูดที่0กับ6เดี๋ยวตัวเน้นแอดไปเน้นให้ในกลุ่มนะคะวิ่งรูดที่0กับ6นะคะ0ก็จะมี01 03 04 06นะคะตัวเด่นของเรา ส่วนเด่นในหลัก6นะคะ6ก็จะมี61 63 64แล้วก็68นะคะ แนวทางในชุดกันนะคะ ชุดกันแอดมี47แล้วก็89นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะเผื่อมีตัวที่แบบ ชอบตรงกันนะคะพี่ๆจ๋า สำหรับตัวที่แอดเน้นในหลักศูนย์นะคะแอดเน้นไปที่04 06 06หรือ09นะคะ6กับ9ตัวเดียวกัน กลับหัวเด้อพี่น้องจ๋ากลับหัวเราไม่ชอบ6ก็กลับหัวเป็น9นะคะส่วนเด่นในหลัก6นะคะก็คือ63แล้วก็64 ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันแอดเน้นไปที่ 47 นะคะจดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ได้แนวทางของแอดแล้ว อย่าลืมเข้าไปเสี่ยงโชคที่บ้านทรัพย์ร่ำรวยนะคะ ซื้อ 100 บาทได้อีก 50 นะคะสำหรับพี่ๆ FC แบบซื้อครั้งแรกในบ้านนี้นะคะ แจ้งพี่เขาด้วยเนาะว่ามาจากช่องพนิดาพารวยนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ